เอาเป็นคนอนุญาตก็พอบ่ได้เกี่ยวกับอาจารย์
บ่
อืม โอ้ แม่นผู้บ่าวส่ำน้อยผู้ใดน้อมานั่งอยู่ลานใดดะ ยายจำลองก็เลยผ่านมาเห็นอยากถามว่า เจ้าเป็นไผมาจากไสพะนะ
มาแต่ เป็นคนร้อยเอ็ด
เป็นคนร้อยเอ็ด
แม่น
คือได้มาอยู่อันเตางอยวะ คือได้มาอยู่สกลนครวะ
โอ้ย มาเที่ยวครับ มาเที่ยว
แหมมาเที่ยว
มาเที่ยวเล่น
เอ
ทางนี้ก็เลยแวะมา
ออายุจักปีแล้ว
อายุสาวสี่
คือได้มาใส่ชุดสีขาวว่ะ
โอ้ มักเข้าวัดเข้าวาครับ มักเข้าวัดเข้าวา
ป้ามันสิบ่ได้เมียนำเขาแล้วซะจังสิ เอ้ยตายแล้วลูกชายข่อย
<laughs>
ลูกชายข่อยสิสละโสดเด้อพี่น้องว้ายเจ้า พิลึกโพดโพมักโมมักแตง
ยายสิหาให้บ่
เออยายสิหาให้ก็ได้นี่ค่ะ บริเวณทิวทัศน์อยู่ที่ร้านอาหารเนาะก็เลยมาเจอลูกชายคน คนที่เท่าไหร่ไม่รู้ค่ะ เพราะว่ารู้จักกับเพื่อนตั้งนานแล้วค่ะ ไม่ได้ค่อยสัมภาษณ์กันเลย วันนี้ก็เลย โอ้ย มาสกลนครก็มาเจอเพิ่น
มาเที่ยวพ้อกัน
ส สงสัยเพิ่นเพิ่นมากับแม่เพิ่นว่ะ ก็เลยมาเจอกันนะคะ
<chuckles>
ก็เลยมาถามว่าอยู่ดีมีแห้งกินแซ่บอยู่บ่
อยู่ดีมีแรงอยู่ ยาย
ข้าวน้ำข้าวน้ำซ้ำปลาอยู่พุ่นงามแท้บ่ลูก
ก็งามอยู่ครับ
บ่เอ้ยมันคือรอเนี่ยคือจะบ่ได้ซึกอีกจักเทื่อละเนาะ
<laughs> อยากเจ้ากัน <laughs>
อ้าวกันแม่ลูกเนาะยังบ่ได้เจอเดี๋ยวก็เว้านัวหัวม่วนนำกันสิเป็นหยังมันบ่ได้เสียหายหยังใด
อือ
เฮาบ่ได้ไปพาดพิงผู้อื่นเนาะแม่กับลูกมาเจอเดี๋ยวเนาะ
เจอเดี๋ยวแปลว่าหยัง
เจอกัน
อ๋อ เจอกัน
จังซั่นแล้ว มันบ่รู้จักหยังน่ะมาเว้าผู้ไทยก็บ่เป็นน่ะเขาเว้าเขาด่าก็บ่ได้ฮู้เรื่องน่ะ
อันนี้ บ่รู้เรื่องเลย
นั่นคันเว้าอันนั้นน่ะฮู้โลดเนาะอืมอย่าไปสิงเบิ่งตาน้อยนะเบิ่งยาย
<laughs>
<laughs> บ่ได้เด้ลูกชายข่อยนี่ต้อง ต้องแม่มาคุมแม่มาคุมแม่มาคุม
เบิ่งข้าวข้าวงามพู้น ข้าวงาม
ข้าวเจ้าซ้ำนี่บ่ลูก
ข้าวงามกว่านี้อีก ข้าวร้อยเอ็ด
ว้าใส่ปุ๋ยหยัง
ใส่ปุ๋ยดี ใส่ปุ๋ยฝุ่นขี้คอก
อืมใส่ปุ๋ยดี
ปุ๋ยธรรมชาติ
อ๋อปุ๋ยธรรมชาติเนาะอืมแม่สิหาผู้สาวให้อยู่สกลนครสิเอาซั่นบ่
<laughs> โอ้
<laughs> แม่สิหาผู้สาวให้ ที่ที่ใส่ชุดขาวนี้ไม่ได้ไม่ได้บวชไม่ได้อะไรนะเพิ่นใส่ชุดขาวเพิ่นนั่งสมาธิเฉยๆอย่าหาว่ายายมาอันอันนั้นเพิ่นเด้อยาย
มักเข้าวัดครับ มักเข้าวัด
มักเข้าวัด
ครับ ทำบุญเนี่ยเข้าวัด
มักเข้าวัดทำบุญแต่เพิ่นบ่ได้บวชบวชแล้วเนาะบวชแล้ว
บวชพระแล้ว สึกแล้ว
บวชพระเรียบร้อยแล้วนะคะแต่วันนี้ก็มาเจอกับแม่จำลองเพิ่นก็เห็นแม่ก็โอ้ยแม่จำลองตัวนั้นเออเพิ่นฮอดหลงแม่จำลองว่าแม่จำลองงามว่าซั่น
รู้จักแม่จำลอง แม่จำลอง แม่จำลองงามขึ้น
แม่นบ่
แม่น
ไม่บ่แม่นสิได้เงินล้านแล้วบ่จ้ะ
<laughs> แต่งตัวดี แต่งตัวดี จำเกือบบ่ได้
ว่า แม่นขี้ตัวน่ะ
บ่ตั๋วบ่ตั๋ว
เจ้าอย่าหาว่าเด้อ
คนร้อยเอ็ดบ่ตั๋วแน่นอน
บ้ากันว่าแม่นบ่ว่าเจ้าจำข่อยบ่ได้
ได้ก็
มาเค็ดเป็นแกล้ง
<laughs>
พักสหายมาข่อยก็จำเจ้าได้เด้อ
เออ
อ๋ออย่าเว้าข่อยจำเจ้าบ่ได้เด้อ
โอเค <laughs>
อ่าไปที่ใดก็จังคิดฮอดคิดถึงอยู่บ่เคยถิ่มบ่เคย
เคยเบิ่งยายจำลองอยู่ใน
อันนั้นดอก
YouTube เคยเห็นถ่ายใน YouTube ยายจำ ก็เลย นั่นแหละครับ เคยเห็นเพิ่นใน YouTube
เข้าไปเบิ่งคือมือบ่คือบ่เข้าไปเบิ่งในไลฟ์สดน่ะคือมือคือมือ
ก็ลอยเข้าไปเบิ่งอยู่บางเที่ย
ลอยเฮ็ดหยังเข้าไปเบิ่งโลด
ก็เข้าไปเบิ่งอยู่ <laughs>
<laughs> แม่ลอยเข้าไปเบิ่งพอปานเพิ่นลักเข้าไปเบิ่งว่าซั่นย้านย้านอันเพิ่นฮ้ายบ่
เป็นคนขี้อาย
บ่
ขี้อาย
เว้านำแม่เจ้าของก็ขี้อายบัดนี้บ่เค
<laughs> มันมีโทรศัพท์เนาะ
ยรู้จักว่า ฮะ
มันมีโทรศัพท์เบิ่งอยู่เนาะ
อ๋อขี้อายหยังเม้มเข้าไปนะกินอะไรกินข้าวหรือยังคุณแม่จำลองก็บ่เม้มเข้าไปเบิ่งกดไลค์กดแชร์น่ะแม่อ่าฮะกินข้าวผัดบ่
<laughs> <laughs> นี่ ครับ
กินข้าวโอ้ข้าวผัดก็น่าฮัก
ขอบคุณครับ ข้าวผัดนะครับ
บ่แม่นอิ่มแต่หึบ่แม่นท้องห้องแต่หึงจอกๆบ่มานั่งทาอยู่นี่โอ้ทรมาน
จนเซาหิวเลย <laughs> จนเซาหิว
จนเศร้าหิวแล้วพี่ ลึกโอ้ยสาวเสิร์ฟนี่ก็ได้ทรมานลูกชายข่อยเด้อข่อยสิบ่มาใช้บริการอีกได้อ่าอย่าเว้ายาวอย่ายืดเลยข่อยบ่บ่มาใช้
<laughs> ยายสบายดีอยู่บ่ครับ
สบายตีตัว
กิน
หิบกินหิบกินบ่ต้องอายแม่ดอก
อันไหนครับ
กินเลย
กินเล่นบ่ครับ
อืม
ขออนุญาตด้วยครับ
กินเลยนะไม่ใช่กินกินอยู่ที่สกลนครไม่ใช่กินเลยนะอืม
ขออนุญาตนะครับทุกท่าน
จ้ากินเลยค่ะกินข้าวผัดข้าวผัดไข่ไข่ดาวบ่เจ้ามากินตี
ครับผม กินง่ายๆครับ กินหยังก็กินได้ แม่ป้อนข้าวกับเพียก็กินได้
บ่ ปะโถปะคือว่าจะป้าว่าเป็นตาอัน
เลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงง่าย
กินข้าวกับเกลือว่าซั่น
แม่น
ปะ
ใหญ่มาญ้อนครับ กินข้าวกับโรยโรยเกลือ
กินกิน กินข้าวใหญ่มากกินข้าวกับเกลือเนาะ
แม่นครับ
โห้ยเกลือยืนไห้อยู่ข้างๆแม่โอ้แม่ไห้อยู่บ่ตอนแม่นึ่งข้าวตอนเช้า
ยามสิไปโรงเรียน
คนกินข้าวกับเกลือนี่นะ เป็นคนที่ฉลาดและเฉลียว
อ๋อ
เอาอีหลี สมองเขาไม่ได้ใส่ผงชูรสเด้สมัยก่อน
ครับ
กินแต่เกลือเนาะ แม่นบ่
ข้าวกับหยังก็สำคัญครับ แต่ว่า สิ่งสำคัญคือเราอย่าลืมบุญคุณครับ
แม่นถูกต้อง
คันเราเราเกิดมาจากข้าวกับเกลือจั่งซี้มันอิ่มท้องได้คือกัน
อ่า อ่า
เรากินอันนี้ก็อิ่มท้องได้คือกัน
อ่า
กิน
โอ้ยขนาดคิดลูกก็ยังรอแล้ว
กินจานละพันก็อิ่มท้อง
อืม
แต่ว่าเราก็อย่าลืมเกลือที่เราใหญ่มาครับ
แม่นถูกต้อง โอ้ยคือว่าดีใช่ป่ะ
ก็เปรียบเสมือนว่า เราแบบถึงเราใหญ่ขึ้นมาแล้วเราได้ดิบได้ดีแล้วเราก็อย่าลืมคนข้างหลัง คนที่เคยปิ้งข้าวโรยเกลือให้เรากินครับ
อืม
บุญคุณครับ
อืม แม่นถูกต้อง
บุญคุณเพิ่นเราต้อง คิดไว้เสมอ
อ๋อเว้าโลดเจ้าไทยบวชโดนนะ เว้าให้อัน เอฟ ซี ฟังแน่อืมเว้าโลดบ่เป็นหยังอันนี้ถูกต้องกติกานะคะ คุณลูก อืมลืมอะไรก็ลืมได้ แต่อย่าลืมพระในบ้านใช่ไหม
แม่นครับ
พระในบ้านก็คือพ่อแม่ คือยายจำลองอย่างสี่คือแม่พ่อแม่เจ้าเนี่ย
แม่นครับ
อืม
คนที่มีบุญคุณคือ
อ่า
บ่จำเป็นว่าเขาต้องเป็นเครือญาติครับ คือเขามีบุญคุณเราก็ต้องทด ทดแทนครับ
โอ้ถูกเป๊ะเลยลูกโอ้ยมาคือหล่อแท้ลูกชายข่อยมื้อนี้คำเว้าความจานี่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นหลายเติบเด้อเด้อบ่แม่นว่าบวชใส่เสื้อผ้าขาวซื่อๆเด้ออ่าให้มาฟังเด้อ เอฟ ซี เด้อ
มันต้องมีคนถามในใจ
อ่า
คันบ่มีคนถามนี่มันเว้า
ข่อยแน่ข่อยสิถามเจ้านี่
เว้าไปบ่ได้เดะเทศน์ไปบ่เป็นเดะ
ยาอ๋อ เจ้าฮู้จักอยู่บ่ยาอ๋อนะอย่าเว้าอย่าปากข่อยสิถามเองดอก
โอ้ ครับ
อืมภาษาทาภาษาผู้ไทยเขาบอกว่าอย่าโออ่า
อืม
โอ้ยมื้อนี้นะยายดีใจที่สุดเลยมาเจอหน้าเจ้าข่อยว่าชาตินี้คือสิบ่ได้เจอเจ้าแล้ว ตั้งแต่บวชพู้นน่ะข่อยไป
ว่ากันว่าครั้งสมัยพุทธกาลเพิ่นบอกว่าคนเราพ้อกันนี่บ่แม่นพ้อด้วยความบังเอิญ ความบังเอิญบ่มีในโลกนอกจากบุพกรรม
โอ้โจ
บุพกรรมก็คือ
อืม
แบบความสัมพันธ์น่ะครับ ความสัมพันธ์เราอาจจะเคยแบบมีกรรมร่วมกันมาแล้วก็จั่งมา มาพ้อกัน คนที่เป็นสหมิตรนำกันจั่งซี้นี่
อืม
ผมว่ามันอาจจะบ่เป็นความบังเอิญก็ได้ มันอาจจะเป็นความ
ใช่แม่น
ที่มีบุญมีกรรมมานำกัน
อืม
จั่งได้มาพบมาพ้อกัน คือจั่งพี่ พี่ พี่น้องเราจั่งซี้ เรามีพี่มีน้อง
อืม
ก็นั่นน่ะคือบุพกรรมที่เราเคยเฮ็ดร่วมกันมาก็ ญาติหรือว่าเพื่อนหรือว่ายายหรือว่าพี่ว่าน้องจั่งซี้ มันบ่แม่นความบังเอิญหรอกครับที่เราได้รู้จักกัน แต่ว่ามันเป็น เป็นบุพกรรมเก่าครับ
ถูกต้องค่ะ เหมือนกับเจ้ามาเจอยายนี่เนาะ
ครับผม
เจ้าเจ้าเห็นยายครั้งแรกเจ้ารู้สึกว่าจั่งใดตอนที่บ้านลุงพลยังบ่ทันได้อันมีอิหยังน่ะ เจ้าก็ไปเจอข่อยอยู่หันบ่แม่นติ
นะครับตำบักหุ่งให้กินครับพกแรก
เออแล้วเจ้ารู้สึกว่ายังไง คือเอิ้นแม่ร้องแม่ร้องแท้
ที่แรกผมรู้จักกันกับเพิ่นส่วนตัว
อ่า
บ่เคยเบิ่งคลิปบอกตรงๆเลยบ่เคยเบิ่งคลิปเบิ่งหยัง
อืม
แต่ว่ามื้อนั้นผมไปแล้วตำบักหุ่งให้ผมกินครับ
อืม
เอาตำบักหุ่งลูกมากินเอาบักหุ่งไปตำเอาตำบักหุ่งไปกินโอ้ยผมเลยว่าโอ้ยายอันนี้คือใจดีแท้บ่รู้จักเฮาเอิ้นเฮาไปกินข้าว
อืม
ว่าคนผู้นี้นี่ต้องเป็นคนที่ใจดีคนใจดีนี่มันหมายหมายความว่าไงครับคนใจดีคือผู้ใดก็อยากเป็นมิตรครับผู้ใดก็อยากเข้าหา
อืมจ้ะ
คืออันสมมติว่าเขาไปเริ่มแรกเขาบ่รู้อีหยังอีโตอีเตหิวข้าวสิตายแต่บ่กล้าบอกบ่กล้าบอกว่ามี
มีคนมา
มีความมาหยิบยื่นให้อาจจะเป็นข้าวปั้นเดียวหรือว่าเป็นน้ำแก้วเดียวนี่นั่นคือน้ำใจคือคนดีครับมันจะเป็นบุญคุณครับมันอาจจะเป็นสิ่งของที่เพิ่นให้มามันอาจจะเป็นสิ่งที่บ่ได้เลิศหรูหราอิหยังหรอกครับแต่ว่ามันมีคุณค่าทางใจแล้วผมก็ประทับใจในยายจำลองในมื้อนั้นที่เพิ่นได้ชวนผมกินข้าวได้ตำบักหุ่งให้กินครับ
ว้า ยว้าวได้ <laughs> เป็นตาซังได้ลูกข่อยนี่ว้าวเอาใจข่อยบ่น้อ
ผมว่า บ่ครับอันนี้บ่อีหลีนะครับบ่อีหลีบ่จากใจครับ
ตั้งแต่นั้นมาก็เลยรู้จักยายจำลอง
ตั้งแต่นั้นมาก็
รู้จักยายจำลองมาเรื่อยๆบ่
ติดตะ ก็รู้จักมาเรื่อยๆได้เห็นกันในบังเอิญแน่บ่บังเอิญแน่อิหยังประมาณนี้ครับก็เพิ่นก็เป็นคนดีอัธยาศัยดีเห็นเห็นหน้ากับลูกชายกินข้าวไปเราสิถามกินข้าวไป
อืม
เป็นหยังมาจั่งใดจั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นสิถามตลอดครับนี่คือคนอัธยา
แต่ก็แต่แต่ก็เป็นความจริงยายก็คิดฮอดเจ้าอีหลีได้บ่ได้แม่นขี้ตั๋วเด้อ
ครับผม คืองานบวชผมบางทีเพิ่นก็ไปผมก็ซาบซึ้งน้ำใจเพิ่นก็เพิ่นก็ไปเพิ่นก็ได้ไปร่วมพิธีไปงานบวชไปตัดผมตัดหยังให้ผมที่ประมาณเดือนเดือนที่ผ่านมาเนาะ
อืม
เพิ่นก็ไป
แล้วก็ตั้งแต่บวชก็จนป่านนั้นจนป่านนี้เพิ่งมาเจอกันเนี่ย
นั่นครับ
เออแต่วันนี้ก็เป็นวันบังเอิญจริงๆนะ
ตั้งแต่บวช ครับนี่ก็บังเอิญครับ
บังเอิญแท้ๆว่ะ
อันนี้บ่ได้จัดฉากเลยครับบังเอิญอีหลี
เออ มิมิได้มิได้ฮู้จักเลยว่าลูกสิมานี่นะไม่ได้ฮู้จักแม้แต่นิดเลยพอเดินเข้ามาที่มากินร้านอาหาร
ครับ เนาะ กระทัก
ว้ายคือเคยเห็นแท้วะโอ้
<laughs>
ว่ะแม่นแล้วบัดนี้ว่ะของแท้ว่ะก็เลยเออฮู้แล้วว่ะ
ครับผม
อาจำซี่ล่ะให้ลูกกินข้าวซะเนาะเดี๋ยวแม่
ครับผม
อันขอลาลูกไปทำธุระส่วนตัวเด้อลูกเด้
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
อ ค่ะขอบคุณค่ะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้คุณยายจำลองนะจ๊ะบ๊ายบาย